ลักษณะแห่งนิพพานธาตุสองชนิด ภิกษุทั้งหลาย นิพพานธาตุมีสองอย่าง สองอย่างเราไหนเล่า สองอย่างคือ สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ และ อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ภิกษุทั้งหลาย สอุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดให้อยู่กับภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ อินทรีย์ห้าของเธอยังตั้งอยู่ เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัด เธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจบ้าง ไม่เป็นที่ชอบใจบ้าง ให้รู้สึกสุขและทุกข์บ้าง ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะของเธออันใด ภิกษุทั้งหลาย อันนั้นแหละเราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ภิกษุทั้งหลาย ก็อนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นพระอรหันต์ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดอยู่กับภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุทั้งหลาย เวทนาทั้งหลายทั้งปวงของเธอ อันเธอไม่เพลิดเพลินแล้ว จักดับเย็นในโลกนี้เอง ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลเราเรียกว่า อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นิพพานธาตุอันพระผู้มีพระภาค ผู้มีจักษุ ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว ผู้คงที่ได้ประกาศไว้แล้วมีอยู่สองอย่าง เหล่านี้คือ นิพพานธาตุอย่างหนึ่ง มีเพราะความสิ้นไปแห่งภวเนตติ เป็นไปในทิฏฐธรรมนี้ ยังมีอุปาทิเหลือ และนิพพานธาตุอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีอุปาทิเหลือ เป็นไปในการเบื้องหน้า เป็นที่ดับแห่งภพทั้งหลายโดยประการทั้งปวง บุคคลเหล่าใด รู้ทั่วถึงแล้วซึ่งนิพพานธาตุสองอย่างนั้น อันเป็นอสังคตบท เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นพิเศษแล้ว เพราะความสิ้นไปแห่งภวเนตติ บุคคลเหล่านั้นยินดีแล้ว ในความสิ้นไปแห่งทุกข์ เพราะการถึงทับซึ่งธรรมอันเป็นสาระ เป็นผู้คงที่ ละแล้วซึ่งภพทั้งปวงดังนี้ เนื้อความแม้นี้เป็นเนื้อความ อันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ดังนี้